สวัสดีครับ ผม nasunz Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Online Classic GT ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับอาชีพ Lord Knight หรือว่า Knight นั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้ผมมีเซตมินิมอลนะครับนะมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเล่น Knight หรือว่า Lord Knight ในช่วงของ High Class หรือว่าช่วงกิจกรรม 2 ปีนี้นะครับนะผมได้ทำการซื้อหมวกไลเวิร์ดมานั่นเองนะครับนะก่อนหน้านี้เราก็รีวิวของอาชีพ Gunslinger ไปแล้วนะครับวันนี้มาถึงคิวของ Lord Knight กันหน่อยนะครับนะว่าไอ้เจ้าหมวกไลเวิร์ดอันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ Knight หรือว่า Lord Knight เนี่ยเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับนะก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับนะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็มาดูที่คุณสมบัติของหมวกไลเวิร์ดนะครับนะทุกการโจมตีกายภาพนะครับมีโอกาส 5% ที่จะดูดเลือด 8% ของ damage ที่เราทำได้นะครับนะแล้วก็นอกจากดูดเลือดแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาส 1% นะครับที่จะดูด SP ของ 4% นะครับที่ damage ที่เราทำได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ผู้สวมใส่เนี่ยจะเสีย HP นะครับทุก 5 วินาทีนะครับนะหมายความว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้แบบเนี้ย5 วินาทีเนี่ยเลือดผมจะลดไปทีละ 10 หน่วยนะครับนะ5 วิ 10 หน่วย 5 วิ 10 หน่วยประมาณนี้นะครับนะต่อมานะครับเซตที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ Bloodsucker นั่นเองนะครับนะส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสนะครับที่จะดูดเลือดนะครับ 5% ของ damage ที่เราทำได้นะครับนะแล้วก็ยกเลิกการฟื้นฟู HP แล้วก็ SP นั่นเองนะครับนะไม่สามารถ regen ได้นะครับต่อให้น้ำหนักเราเนี่ยจะไม่เกิน 70 เนี่ยมันก็จะไม่ regen นั่นเองนะครับนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอ่ะเป็นโลโบไอนะครับนะซึ่งโลโบไอเนี่ยจะทำ damage ต่อศัตรูทุกประเภทนะครับนะ 2% นะครับนะแล้วก็ MATK อีก 2% แล้วก็เพิ่ม DEX อีก 1 ด้วยนะครับนะแล้วก็อาวุธวันนี้ที่ผมหยิบมาก็เป็นบาสตาร์นะครับนะบวก 10 3 แมงแดงนะครับนะการ์ดแมงแดงเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับได้เลือดเนี่ย 15% ของ damage ที่เราทำได้นะครับโอกาสสำเร็จคือ 3% นะครับผมใส่มา 3 ใบซึ่งการ์ดแมงแดงเนี่ยมันไม่ได้คิดรวมกันทั้งหมดนะครับนะแต่ก็มีโอกาสที่จะคิดรวมกันทั้ง 3 ใบนะครับหรืออาจจะออกแค่ใบเดียวหรืออาจจะออก 2 ใบประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราใส่เยอะๆเนี่ยยังไงก็ติดดีแน่นอนนะครับนะแล้วก็ส่วน muff นะครับผมใช้เป็นเลดิกธรรมดาเลยครับ muff ทั่วไปใส่การ์ดเลดิกนะครับนะคุณผู้ชมอาจจะใส่เป็น ชุดทองที่เขาแจกมานะครับแล้วก็ใส่การ์ดเลดิกก็ได้เช่นกันนะครับนะแล้วก็รองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยผมใส่เป็นเทมเด็กโซฮีนั่นเองนะครับนะเพื่อที่จะเอา Max SP ให้มันเยอะขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงนะครับนะก็ Knight เนี่ยเล่นสาย DEX 99เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดค่า Fix ไป 0.2 นะครับนะซึ่ง skill โบลิ่งมีค่า Fix อยู่ที่ 0.35 นั่นเองนะครับนะแล้วก็ประดับนั่นเองนะประดับนี่ง่ายๆเลยนะครับนะประดับ VB สามารถหาซื้อได้ที่ Cash Shop นะครับหน้านี้ครับมาหน้านี้เลยครับ อ่ะอยู่หน้านี้นะครับสำหรับประดับ Knight นะครับนะเรียกว่าประดับ VB แล้วกันนะก็สามารถซื้อได้ที่ Cash Shop หรือจะไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้เช่นกันนะครับนะต่อมานะครับหน้า Shadow นั่นเองนะครับ Shadow เนี่ยผมใช้เป็นหมวกอันนี้ครับเป็นหมวกวิ่งไวนะจะทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องเอาพีทไปเลยนะครับนะไม่ต้อง buff AB นะผมจะเล่นแบบว่า โซโล่เลยนะครับนะส่วนใครที่ไม่มีหมวกอันนี้นะครับคุณจะใส่เป็นอะไรก็ได้คุณจะใส่เป็นหมวกกิจกรรมนะครับที่เขาแจกซึ่งได้ EXP 5% แล้วก็ drop rate ด้วยนะครับจะเป็นหมวกอันนั้นก็ได้นะครับส่วน middle เนี่ยเรื่องตรงคอร์สตรงนี้เนี่ยผมไม่ fix แล้วกันแล้วแต่เลยใครมีอะไรก็เอามาใส่ได้นะครับนะแล้วก็แน่นอนครับพวก Shadow เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวเก่านะผมก็จะมี Shadow ดำนะครับแล้วก็ส่วนปีกเนี่ยผมก็เป็นอันเดิมเลยครับปีกดูด SP นะครับนะมีโอกาสที่จะได้รับ SP 1% ของ damage ที่เราทำได้นะครับซึ่งโอกาสของมันเนี่ยก็คือ 1% เช่นกันนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเลยครับโล่นะครับนะถ้าเกิดเรามีโล่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบวก0บวก2บวก3บวก4หรือบวกมากกว่านี้เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับนะแต่ขอให้มันเป็นสักบวก3ขึ้นไปแล้วกันมันจะแสดงประสิทธิภาพได้ดีมากๆเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้บวกเนี่ยก็ไม่เป็นไรมันก็พอที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับนะโอเคมาสำหรับข้าวของก็มีประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเซตที่ผมเอามาในวันนี้เนี่ยมันจะฟาร์มที่ map ชั้นนำของ Lord Knight ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะพาไป2ที่แล้วกันนั่นก็คือแมกมาแล้วก็ป่าบาโฟนะครับซึ่ง2แบบนี้มันเป็นบ้านคู่บุญของ Lord Knight หรือว่า Knight อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะก่อนที่จะไปยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่ป่าบาโฟแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเซตที่ผมเอามาเนี่ยมันจะฟาร์มที่ป่าบาโฟได้หรือเปล่านะครับย้ำอีกทีนึงนะครับนะว่าเราไม่มีมือม่านแล้วก็ไม่มีหมวกโบนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มีโอดินด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับไปลุยดีกว่า
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, tell my hoes and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We
โอเคครับจากที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันดูดเลือดค่อนข้างดีครับแล้วก็ดูด SP ค่อนข้างดีทีนี้เดี๋ยวผมจะลองอะไรให้ดูสักนิดนึงแล้วกันอ่ะเราเริ่มถอดของ SP นะผมเอาปีกออกนะครับตอนนี้ผมไม่มีปีกดูด SP แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเกิดไม่มีปีกเนี่ยหมวกเลเวิร์ดมันจะยังแสดงศักยภาพได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวผมจะดึง SP ให้ลดเยอะๆเลยอ่ะ SP ตัวนี้เราอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่ง อาจจะเห็นได้ว่า SP ผมเนี่ยเด้งขึ้นมาเต็มหลอดแล้วนะครับไม่มีปีกดูด SP หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะประหยัดเงินไปได้อีก 2,000 ถึง 3,000 กว่าบาทนะครับ SP ยังคงดูดอยู่นะครับนะ โอเค จะเห็นได้ว่าไม่มีปีกดูด SP นะครับ มันก็ยังคงดูด SP ได้ดีอยู่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีโล่นะครับ โล่เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันถ้าไม่มีโล่มันจะพอไหวไหมนะครับ ผมจะลด SP ให้เหลือสัก 50% แล้วกัน อ่ะ สัก 50% พอไม่มีโล่ดูด SP เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยที่จะดูดสักเท่าไหร่เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือโล่ดูด SP นั่นเองนะครับ ทีนี้อ่ะถ้าเรามีโล่แล้วเราไม่ซื้อหมวกไลเวิร์ดได้ไหมผมจะถอดไลเวิร์ดออกนะ อาจจะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยดูดเลยเพราะว่าโอกาสมันเนี่ย 4% เพราะว่าผมตีบวก 4 ถูกป่ะเราจะได้โอกาส 4% ของ 1% ใน damage ที่เราทำได้นะครับมันก็ค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะ ผมจะไล่ตีไปก่อน เดี๋ยวขอเอา SP ขึ้นมาสักนิดนึงแล้วกัน อ่ะ SP เรามีอยู่ 50 เดี๋ยวเราจะใส่ไลเวิร์ดเข้าไปนะครับนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะดูด SP ดีหรือเปล่านะครับ ลากสักกองหนึ่งSP ผมเด้งขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วครับ จะเห็นเลยว่าระหว่างมีไลเวิร์ดกับไม่มีไลเวิร์ดเนี่ยค่อนข้างแตกต่างนะ เอาอีกทีนึงแล้วกัน ไม่มีไลเวิร์ดนะ โอเค ตอนนี้ไม่มีไลเวิร์ดนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยังคงดูดอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ยังคงไม่ดูดนะ นี่เดี๋ยวผมจะปั๊ม SP ลงมาสัก 30% นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่ากองประมาณนี้ถ้าเกิดมันมีไลเวิร์ดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเด้งเต็มหลอดเลยนะครับ ก็ยังคงไม่เต็มหลอดอยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวกลับไปใส่ไลเวิร์ดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะปั๊มลงมาสัก 30% ตอนนี้ SP ผมอยู่ที่ 30% นะครับ นี่เห็นไหมพอมีไลเวิร์ดเข้าไปเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะครับ SP เราจะดูดดีมากๆนะครับ จะเห็นได้ว่าไลเวิร์ดเนี่ยมันทำให้ SP ที่เราได้รับกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ SP จาก damage เนี่ยมันเยอะกว่านะครับ มันมีทั้งหมด 4% เลยนะครับ เนี่ยกองเนี้ยเต็มแน่นอน เลือดด้วยนะครับนะ ดูดจวบๆเลยครับ โอเคอ่ะประมาณนี้สำหรับที่ป่าบาโฟ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเซตไอ้ที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยรับรองเลยครับว่าฟาร์มป่าบาโฟได้อย่างสบายแน่นอน แล้วก็เรื่องเสื้อผมลืมบอกไป เสื้อผมใส่เป็นกร SP นะครับ ไม่ต้องเป็นเสื้อไฟก็ได้ เสื้ออะไรก็ได้ที่ใส่กร SP นะ ทุกครั้งที่ฆ่ามอน1ตัวเนี่ย คุณจะได้รับ SP กลับมา 10 หน่วยนะครับนะ ก็ช่วยได้เล็กน้อยครับ โอเคสำหรับป่าบาโฟเนี่ยก็เรียบร้อยนะทำได้ดีแน่นอนครับ 100% เลยสำหรับเซตไลเวิร์ดแล้วก็บัตซักเกอร์นะครับนะ แล้วก็โลโบนะครับนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองถอดบัตซักเกอร์ให้ดูนะครับนะว่าบัตซักเกอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันสำคัญหรือเปล่านะครับ ผมจะเอาออกนะ เดี๋ยวผมจะให้มอนมันตบหน่อย ผมจะให้มอนมันตบนะครับ เอาสักครึ่งหลอดนะเดี๋ยวผมตาย อ่ะประมาณนี้ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันไม่ค่อยดูดเลยถูกไหมจริงๆแล้วมันต้องเด้งได้แล้วนะครับเลือดอะขนาดเราใส่3แมงแดงนะครับแต่ว่าเราไม่มีโอดินมันก็เลยดูดได้ไม่ดีพอนะครับนะเดี๋ยวพอเราใส่ Bloodsucker เข้าไปเดี๋ยวทุกคนดูนะ นี่ เด้งจุ๊บๆเลยครับ เพราะนั้นไลเวิร์ดกับ Bloodsucker เนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ2ชิ้นเนี้ยไปคู่กันเนี่ยดีแน่นอนครับ เนี่ยดูดเลือดจุ๊บๆเลย นี่เดี๋ยวลดนะแล้วผมใส่ Bloodsucker เข้าไปครับ เอาแบบเหลือสัก 20% เลย มาแล้วนะ ตัวเดียวก็ดูดนะครับ เนี่ยถ้ากองอย่างเงี้ยจวบๆเลย เนี่ยดูดิดูดแบบโหดมากนะครับเพราะนั้น Bloodsucker เนี่ยค่อนข้างดีครับ เป็นไอเทมที่เหมาะกับ Lord Knight สายมินิมอลนะงบไม่ได้เยอะมากนะครับโอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเต็มหลอดเลย สบายเลยนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่แมกมากันต่อดีกว่านะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่แมกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาแบบไม่มีเซตนี้ก่อนนะ ให้ทุกคนเห็นภาพมันก่อนนะครับ นี่จะเห็นเลยว่ามันไม่ดูดจริงๆนะ ดูดิโบเอาง่ายโบยังไงมันก็ไม่ดูดนะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราใส่เลยดีกว่าครับไม่งั้นผมตายแน่นอนครับ อันนี้ผมใส่แล้วนะ มาผมใส่แล้วไปเดี๋ยวเราไปลากกันดูครับ รับประกันเลยว่าไม่ใส่เนี่ยยังไงก็ไม่ดูดนะครับ นี่พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันเรียกได้ว่าเลือดเด้งแบบบวบๆเลยนะครับนะ แต่ก็แน่นอนครับมันจะต้องโบนานหน่อยเพราะว่า damage เรามันไม่ได้เยอะมากนะอาจจะเปลี่ยนอาวุธเป็นเคมอก็ได้ครับ
Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get a Touch when I start to feel unattached. To my house and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. While I was in the mood, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try and figure love on the regular, when you could be blowing up just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking slick back, kick back, down, sipping 40s. You can play not another day with a shawty. Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression.
โอเคครับ จากที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันทำได้ดีจริง ๆ เลยนะครับนะแต่ช็อตเมื่อกี้ที่ผมตายเนี่ยผมก็ตั้งใจให้มันตายนะครับนะว่าผมจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดเราลากเยอะเกินไปเกิดความโลภในการเล่นเนี่ยคุณจะตายแน่นอน เพราะว่ามันดูดดีดีมากๆเลยครับ แล้วก็ดีโคตรๆเลยด้วย แต่ว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ยมันดูดไม่ทันครับ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าเราเนี่ยโบช้าด้วยนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเราไม่ได้แรงนะครับ ทีนี้เราอาจจะปรับแต่งของเพิ่มได้อีกนิดนึง เรื่องอาวุธเนี่ยอาจจะลดจากบวก10นะครับนะ bastard นะครับ3แมงแดง ไม่ใช่ลดดิอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนจากบวก10 bastard 3แมงแดงเนี่ยไปเป็นบวก7เคมอ2แมงแดงนะครับนะก็จะเพิ่ม damage เนี่ยให้เราเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นนะครับนะแต่จากที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันเล่นได้นะครับนะพยายามอย่าลากเยอะลากแบบกองกลางๆอ่ะไหวอยู่แล้วครับสบายมากจากในคลิปทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันไหวนะครับแล้วก็ก่อนที่ผมจะใส่ของเนี่ยผมก็ลองใส่แบบว่าไม่มีของไอ้2ชิ้นเนี้ยให้ดูนะครับบอกได้เลยว่ามันไม่ดูดแน่ๆครับยังไงก็ไม่ดูดนะเพราะฉะนั้นไลเวิร์ดแล้วก็บัตซักเกอร์เนี่ยเป็นของที่ดีมากๆเลยนะครับนะสำหรับ knight ที่ไม่ได้มีเงินซื้อพวกของ OCP หรือว่าซื้อมือมารนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราใส่มือมารเข้าไปเนี่ยโอ้ผมบอกเลยว่าอย่าง god เลยนะครับนะสบายเลยครับสายงบน้อยจะพอที่จะลืมตาอ้าปากได้ ถ้าเกิดคุณมีงบที่จะไปซื้อมือมารมาเล่นนะครับนะก็โอเคครับสำหรับรีวิวในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะคุณผู้ชมสามารถไปปรับแต่งได้ตามทุนทรัพย์ที่ทุกคนมีนะครับนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบไป stream ด้วยนะไอตัวนี้ไว้เจอกันใน stream แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับผมไปแล้วครับ